อย่าทำไปมากกว่านี้เลย แค่นี้ก็ดูไม่ได้แล้วค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
สิ่งที่เธอพูดเป็นความจริง
เล่นเยอะค่ะวันนี้ออกบ่อย
ฉันจะจัดการให้
มีบ้าง ค่ะ
นั่งรอ
ขอบคุณค่ะวันนี้ได้เท่านี้จริงๆนะกู เติมอะไรไม่ได้เยอะ จะหาจะปัดอะไรก็ไม่ได้
นี่ วาสนา
ไม่มีที่วาง
บ่นอะไรนักหนาเนี่ย
เราเป็นครูที่
เป็นอะไร
ดีทำดีไม่มีที่วางเลย ไม่รู้จะเติมตรงไหนค่ะ
ทาตาสีน้ำเงินได้เหรอ
ใช่ค่ะทาได้แค่นี้ออกอีกแล้ว ออกตลอดเลยค่ะ ไม่มีเวลาทาเติมแล้วค่ะ
ดีแล้ว ขอบใจมาก
สุดยอด
วาสนาขำอะไรอยู่วะ ภูมิใจในตัวมันมากไงฮะ เนี่ย เธอไม่ สำนึกในสิ่งที่ลูกเธอทำผิดได้เลย วาสนา <laughs> เธอเห็นฉันเป็นเพื่อนเล่นนะ
กูจะบ้า
ฮะ นี่ ไม่ต้องเสือก
เงียบค่ะมันเงียบ
เป่าปีเป็นอีกเหรอ
เป็นทุกอย่างค่ะ
สงสัยเคยมีผัวเป็นคนปีมั้ง
หวานเชียว โหไม่น่าเสือกเลยลูก ให้เขาเล่นกันเถอะลูก
วาสนา สิ่งที่ฉันเห็น มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมไม่สั่งสอนลูกเธอบ้างหยิบมีดฉวยไม้คิดจะฆ่าผู้ใหญ่แบบนี้มันไม่ถูกต้อง